ตึกสูงระฟ้า เปล่งแสงระยิบระยับ ผู้คนมากมาย บางก็มาเพื่อความหวัง เพื่อเสี่ยงดวง ซึ่งบางคนก็สมหวัง ในขณะที่บางคนก็ผิดหวัง มีเกมการแข่งขัน มีโชคชะตา และมีเดิมพัน แต่ที่นี่ไม่ได้มีเพียงเท่านั้น มาเก๊า หรือที่มีชื่อเต็มว่า เขตปกครองพิเศษมาเก๊า คือเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเกาะฮ่องกง และเมืองจูไห่ของประเทศจีน ที่นี่มีขนาดพื้นที่เพียง ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบขนาดพื้นที่กับเกาะฮ่องกงแล้ว มาเก๊านั้นมีขนาดเล็กกว่าถึง สี่สิบ เท่า และเล็กกว่า ยี่สิบสาม เท่าเมื่อเทียบกับประเทศสิงคโปร์ ด้วยความที่มาเก๊านั้นเป็นเพียงเกาะเล็กๆ จึงทำให้ในอดีตมีรายได้มาจากอุตสาหกรรมและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า ในปัจจุบันนี้ธุรกิจอะไรที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ถือว่าเป็นรายได้อันดับหนึ่งของที่นี่ ใช่แล้วล่ะค่ะ ธุรกิจคาสิโนนั่นเองค่ะ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าที่มาเก๊านี้เขามีนโยบายในการจัดตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะซึ่งได้มีการเปิดโอกาสให้มีการลงทุนอย่างเสรี จึงทำให้ธุรกิจคาสิโนนั้น สามารถดำเนินกิจการได้โดยไม่มีเงื่อนไขทางกฎหมายมาคอยควบคุม และในปัจจุบันนี้ ผู้ประกอบการคาสิโนจากลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้มีการเข้ามาเพื่อที่จะตั้งกิจการเพิ่มขึ้นในมาเก๊าเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่ามาเก๊านั้นจะเป็นเพียงเกาะเล็กๆ แต่ว่าที่นี่ก็เต็มไปด้วยการผสมผสานค่ะ ระหว่างวัฒนธรรมแบบเอเชีย และวัฒนธรรมของยุโรป ซึ่งจะว่าไปแล้วบรรยากาศแบบนี้ก็หาชมได้ไม่กี่แห่งในย่านเอเชีย และด้วยเหตุนี้เองค่ะ ที่ทำให้มาเก๊านั้นได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวโดยทั่วไป แต่ถ้าหากว่าจะพูดถึงนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยนั้น ปีปีหนึ่งก็จะประมาณ สามแสน คนค่ะ